บ่แม่นซะ มาฮอดหาก็บ่เห็น บัดใดแท้บ่ได้เอามา จตุคามรามเทพ ที่ป้าเดือนจำหน่ายสมัยแต่กี้ พอหลังจาก อั่น อั่น เขาบอกให้ป้าเดือนเซา เซาเฮ็ด เซานั่นแล้ว เขาบอกให้ป้าเดือนมาเสียภาษี ป้าเดือนก็เลยบ่มาเสียภาษี ป้าเดือนเลยเซา พอป้าเดือนเซาได้สองมื้อ จตุคามได้อยู่ห้าบาท <laughs> จากจตุคามราคาแพงแพงแหมพี่น้อง ตอนนั้นคนห้าร้อยสามพันคนก็ไปซื้อว่าซั้น โอ๊ย ช่วงนั้นได้เงินบ่แม่นน้อย หาจตุคามไปขายพี่น้อง จตุคามรามเทพ ของป้าเดือนก็ยังอยู่ ป้าเดือนก็บ่เอาถิ้มดอก ป้าเดือนยังเก็บไว้คือเก่าอยู่ล่ะ บ่เอาถิ้ม สมัยแต่กี้เขาเอากองอันละห้าบาทหนึ่ง ของป้าเดือนงามคือหยังนี่ แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ดอกพี่น้อง ว่าสิเอามาโชว์พี่น้องเลย ลืมลืมแล้วรอบหลังก่อนพี่น้อง ไปลพบุรีก่อนเดี๋ยวไปค้นเบิ่งใหม่อีกก่อน ค้นของเก่ามาเบิ่ง มันเก็บไว้ มันของมันสะสมกันหลายโพด มันลูกบ่จัดให้ มันกองเต็มอยู่จักหยังต่อหยัง เทิงเสื้อผ้าเต็มอากลากอยู่ จักกล่องจักกล่องขนไปไว้ห้องนั้นบ่มีหยังมีแต่ของ ไปค้นหามื้อนั้นไปค้นหา อั่น ใบที่ใบทางนี่นะ ใบซื้อขายเขาใบนั้นใบนี้ไปค้นจนวิน สั่วสิแล้วเหี่ยย้อยเหี่ยย่างเบิดสั่วสิได้มา บอกให้ลูกชายกับลูกสะใภ้เฮ็ดให้เขาบ่เฮ็ดให้ เขาบ่หัวซาซ้ำ แม่ไปค้นอยู่เขาก็บ่หัวซาแม่ หิ้วขึ้นหิ้วลงมีแต่เจ้าของเฮ็ดเอาเองเบิดซุแนว ปวดขาปานใดก็ได้ขึ้นลงบันไดหาเอาเองเฮ็ดเอาเองเบิดซุแนว เขาบ่มาหัวซาเลย มันขี้คร้านหัวซานำเขาเจ้าของก็ก้มหน้าก้มตาหาเฮ็ดเอาเองเบิด มันของเจ้าของมันบ่แม่นของเขา เขาเลยบ่หัวซาให้ โอ้ ลุงมิตรได้วันที่ยี่สิบสี่ดอกว่าติ วันที่ยี่สิบสี่ก็ตรงกับวันเสาร์ติ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตรงกับวันเสาร์ ตรงกับวันเสาร์ ยี่สิบสี่ตรงกับวันเสาร์ สิไปเอาพู้นแหล้ววันจันทร์พู้นคันว่าจั่งซั้น วันศุกร์ไปเอาสิได้บ่ ย้านบ่ได้อยู่เด้อวันศุกร์ คันว่าลุงมิตรได้ยี่สิบสี่ก็สิบ่ได้เท่ากันบ่ เขาก็สิส่งให้มื้อเดียวกันล่ะยี่สิบสี่เท่ากันเบิดทั่วประเทศล่ะเนาะ แม่นบ่ลุงมิตร สิส่งให้ยี่สิบสี่เท่ากันน่ะเนาะ ข้อยก็สิวันที่ยี่สิบสี่ข้อยค่อยไปเบิ่ง โอ้ ยี่สิบสี่วันเสาร์ ลืมคาว เว้าแล้วก็ลืมอีกละวันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์ เดือนนี้วันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์ มื้ออื่นวันศุกร์ โอ้ มื้ออื่นวันศุกร์ ลองลองเอาไปเอาสมุดไปปรับอยู่ธนาคารก็ได้ดอก จั่งค่อยสิรู้ คันปรับบ่เข้าก็ถือว่าบ่ทันเข้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเอาสมุดไปปรับธนาคารลองเบิ่งก่อน ปรับ ปรับธนาคารอยู่ธนาคารนั่นทหารไทยก่อน อยู่แถวบิ๊กซี เอาสมุดไปปรับลองเบิ่งก่อน ว่าเงินเข้าบ่ สิได้นั่น ได้เอามาซื้อนมให้หลานอีก ได้เอามาซื้อนมให้หลานอีก โอ้ย คาแต่เว้าเลยพี่น้องไปทางใดเบิดน้อนี่เนาะ พี่น้องทางเลี้ยวไปไสเบิดน้อ ว่างหนึ่งหั้นเห็นมาอยู่ไปทางใดอีกน้อ ลืมสวัสดีหลาย พี่น้องเลยหนีจากซ้ำ โอ้ มาแล้วหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เห็นแล้วผู้หนึ่ง <coughs> ว่าแต่ถามหมาก็มาพอดี กำลังบ่นหา อ้าว มาพอดีพี่น้อง